สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานใส่แสลมให้น้องวัวนะครับ นี่ครับ ขึ้นมา ฝั่งนี้เริ่มใส่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เราก็ต้องเดินระมัดระวังครับ ตรงกลางจะเป็นหลังคาแบบพลาสติกใสนะครับเพื่อนๆ ต้องคอยเดินดีๆครับ แต่ตรงนี้เป็นหลังคาเหล็กโอเคอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็ตรงกลางจะเป็นพลาสติกครับ ถ้าเดินไม่ดีก็คือ ร่วงไปเลยนะครับ นะครับค่อยๆทำไปครับ ช่วงนี้ก็ต้องทำฝั่งเดียวก่อนครับ บ่ายมาเริ่มร้อนแล้วครับทำได้แต่เฉพาะช่วงเช้าครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ทำคนเดียวเนี่ยครับ มัดเชือกขึงไว้เลยครับ เดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวเราจะใช้เชือกมัดอีกรอบครับ เวลาลมแรงมามันจะได้ไม่ไม่หลุดครับ นี่ครับเราก็ใช้รถตักขี้นะครับเพื่อนๆยกขึ้นมาครับ งาน ที่นี่ต้องทำได้ทุกอย่างครับเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นเหมือนซีรีส์ในละครนะครับ นี่เป็นชีวิตจริงนะครับ อยู่บนหลังคาเลยครับ เดินไม่ดีก็ร่วงอย่างเดียวครับ ไม่มีวันตกต่ำครับ อยู่ที่นี่ นะครับทำงานไม่มีวันตกต่ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านหน้าครับทำด้านหลังนะครับ ทำช่วงเฉพาะหน้าร้อนครับ หน้าหนาวก็เอาออกครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ